สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงแย้จะมาแต่งหน้าเลียนแบบชอนซงอีหรือจงจีฮุนนั่นเองนะคะ และถ้าไม่พอนะคะ วันนี้แย้ก็จะมาใช้เครื่องสำอางแบบเกาหลีนี่เลย ก็จะมาน้องใหม่นะคะ Merrez'ca ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่านะคะ คือเขามีเจ้านี่ Makeup Base 2 ชิ้น Foundation Primer 1 ชิ้นนะคะ หน้าหมองคล้ำอะไรอย่างเงี้ยแย้แนะนำว่าให้ใช้เจ้าตัวที่เป็นแบบสีชมพูนะคะ เป็น Lovely Shimmer Makeup Base แบบนี้นะคะ ก็จะรอยเหลืองรอยเขียวว่ามันลดลงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีรอยแดงรอยดำเยอะนะคะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นเจ้าสีเขียวอย่างนี้ แล้วก็บอกเลยว่าถ้าเป็นอย่างสีเขียวอย่างเงี้ยแบบใสๆแล้วกันมันก็จะเพิ่มเลเวลความขาวได้ประมาณระดับหนึ่งนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะก่อนลงรองพื้นนะคะ Foundation Primer ตัวนี้นะคะทำให้หน้าเราเรียบเนียนแล้วก็ลงรองพื้นมันก็จะดู smooth มากยิ่งขึ้นนะคะ ลงเจ้า Makeup Base สีเขียวให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงเนาะ มันก็จะดูเป็นธรรมชาติเหมือนแบบไม่รู้แล้วเนี่ยว่าทามา เราก็มาใช้ primer กันดีกว่า โอเคเนี่ยหน้าเริ่มดูเป็นผู้เป็นคนละ Merrez'ca เขาไม่มีคอนซีลเลอร์นะคะเราก็ต้องหาคอนซีลเลอร์มาแทนก่อน ใต้ตานี่หมองคล้ำเหลือเกิน <laughs> มาสู่ขั้นตอนการลงรองพื้นกันนะจ๊ะ Snail Smooth Pore BB Cream SPF 45 PA บวกบวกบวกดีมีกันแดดด้วยนะคะ เนี่ยเวลาเราบีบออกมาเราจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมแกสีเข้มไปปะแต่เดี๋ยวดูนะ เห็นไหม มันจะเปลี่ยนสีให้เข้ากับสีผิวของแต่ละคนลองดูกัน ว่าจะเข้ากับผิวของแย้ยังไงบ้าง เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนลงรองพื้นนะคะลองดูใกล้ๆคือในเรื่องนี้คือชอนซงอีเขาจะแบบเผยผิวใสอะแป้งฝุ่นกันค่ะ จริง แป้งฝุ่นเขา translucent ดี ไม่ทำให้รองพื้นเรามันแตกระแหงออกจากกันนั่นเองฮะ เราก็จะใช้แป้งตลับแบบนี้เป็นแป้งแบบ two way นะคะ ก็เป็นคอลลาเจน UV two way cake SPF 40 PA บวกบวกสี21นะคะอยากจะใช้เป็นแปรงแบบนี้ มันจะแบบนวลเนียนละองละออมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวจะ shading หน้านิดนึงด้วยตัวนี้ Mineral Pearls Blush นะคะ ซึ่งมีตั้งแต่โทนสีส้มสีชมพู แล้วก็แบบลวดลายสวยอะน่ารักน่าใช้สุดฤทธิ์นะฮะ เรามาดูกันสิ ต่อมานะคะก็เป็น blush on blush on ตัวนี้มันจะหน้าตาเป็นแบบนี้ก็คือจะเน้น pigment ของสีมากกว่านะคะ ละเลื่อละเลื่อนะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะเราจะมาลองใช้แบบอื่นกันบ้างจะเป็นโทนชมพูแล้วก็โทนแบบพีชส้มลองใช้สีชมพูดูบ้าง ได้ความเงาด้วยได้มิติหน้าพุ่งออกมาถ้าเห็นเฉดสีชมพูก็จะมี2แบบแบบนี้ แล้วเราก็มีอีกหนึ่งเฉดเป็นแบบนี้ อันนี้ขอทำเป็น highlighter ก่อน ชอนซงอีเนี่ยอายแชโดว์แบบออกส้มๆนะคะจะใช้2ตลับนี้คู่กัน จะลงแบบอ่อนๆเลยนะ ทีนี้เขาก็มี dolly eye ประมาณนึงนะคะดังนั้นเดี๋ยวจะใช้สีน้ำตาลจากฝั่งนี้ เริ่มใกล้เคียงแล้วนะทีนี้ไปที่งานคิ้วกันบ้างดีกว่าที่เขียนคิ้วแบบแท่งๆอย่างนี้แล้วก็มี3สีด้วยกันดำธรรมชาตินะคะแล้วก็สีน้ำตาลเข้มแล้วก็น้ำตาลอ่อนนะคะซึ่งก็เป็นแบบสลิมแบบนี้เส้นเล็กคมชัด เพื่อความเสร็จสมบูรณ์แบบของคิ้วนะคะ Merrez'ca Eyebrow Mascara Mascara ปัดคิ้วค่ะมี2สีด้วยกันสีเข้มกับสีอ่อน เราคิดว่างานคิ้วเราก็ผ่านแล้วนะกรณีที่ ไม่มีดินสอเขียนใต้ตาใครดินสอเขียนคิ้วแทนได้ เขากรีดอายไลเนอร์แบบใสๆเบาๆนะคะ Merrez'ca Perfect Liquid Eyeliner ไฮไลท์บางจุดนะคะ ใต้โหนกคิ้วใต้ตา แล้วก็ปลายจมูกพุ่งๆโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็มีความเป็นชอนซงอีขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะคะแต่ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของลิปสติกนั่นเองค่ะลิปสติกเยอะมากทำไงดีเอางี้จะทาโชว์สักกรุบกริบละกันนะคะ นี่ก็จะเป็นสีที่เขาประจำเขาก็ชอบแบบทำผมปล่อยข้างเดียว เห็นไหมทรงประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเปลี่ยนตัวเองให้เป็นชอนซงอีโอปป้า <laughs> ซุปตา เดินแบบคอเชิดแบบเนี้ยเข้าใจปะโอเคใครชอบก็อย่าลืมไปแต่งตามกันได้นะคะแล้วก็สำหรับ Merrez'ca นะคะก็มีขายตามร้านค้าทั่วไปหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ โอเควันนี้นะคะชอนซงอีต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย